เดี๋ยวก็ลองนี่เราใช้ไมโครนะ ใช้ไมโครจิกลงไปเช็คก่อนว่ามีอะไรติดไหม เฮ้ยโดน อะไรอ่ะ เปียเลยเหรอเห็นตัวเลยเหรอ <coughs> โอ้ตัวเริ่มเลย เอาลงเลยลงเลยลงเลยตกด้วยกันมาตกด้วยกันเนี่ยสนุก ปึ๊บมาเร็ว มันไม่แดกอะไมโครจิกอะ เพราะว่ามันแข็งไปแดกแต่หนอน <laughs> เฮ้ยโดนโดนนะอู้โดนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้เลยเหรอ ไม่เตียวไปเลย <laughs> เออเฮ้ยดูลูกปลาบานเลย นั่นไงนั่นไง อยู่ฝั่งนี้ปลาอยู่ฝั่งนี้เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย เพียบเลยเพียบเลย ครับก็สวัสดีนะนาท่านครับอ่าวันนี้เราก็มาที่ท่าเรือจรินนะท่าเรือจริน ก็เดี๋ยวเราจะมา ลองตกนะเพราะว่าเห็นนะนะเขาบอกว่าปลามันเข้านะที่นี่นะ เออ เดี๋ยวก็จะมาลองตกดูก็ว่าตอนนี้ผมมาน้ำยังไม่ขึ้นนะ มานั่งรอน้ำ <laughs> กลัวไม่ได้ออกจากบ้านต้องรีบออกครับ เออนี่ก็เออ ก็คือว่าตอนเนี้ยเออมันมีพวกโป๊ะลอยเนาะ โป๊ะลอยเนี่ยคือ มัน มีใกล้สะพาน เออปลามันถึงได้เริ่มเข้าอะนะ อืมก็สะพานก็ใหญ่อยู่นะก็เอารถมาจอดได้ครับรถยนต์จอดก็อย่าเกะกะเขาเนาะ <laughs> เออเขาจะได้ไม่ว่าเอา เออเนี่ยโอ้โหโป๊ะโป๊ะใกล้ๆเลยนะ อืมเนี่ยแหล่งอนุบาลปลา แต่มันก็มีคือแต่ก่อนผมก็มาตกกันนะ เออแต่ก่อนผมก็มาตกนะ มาตกอยู่นี่แหละ แต่ก็อุปสรรคเรื่องขยะเออพวกเศษอวนเศษอะไรข้างล่างมันก็เยอะนะเออก็ต้องอย่างว่านะตะกงตะกั่วอะไรก็เหยื่อเหยื่อก็เตรียมมาเยอะๆหน่อย <laughs> เพราะเราไม่รู้นะว่า ว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอืมก็อาจจะติดมีติดบ้างมีมีติดแน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่มีติดบ้างมีติดแน่นอน เออ ก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้นะว่าตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยโอเค อ่ะเดี๋ยวเรารอน้ำรอน้ำเดี๋ยวนั่งรอน้ำเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ตกให้ดูนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละหัวจิกไมโคร drop shot เหมือนเดิม เช็คปลา อืมเช็คปลาด้วยชักเริ่มติดละใช้ drop shot แล้วชักเริ่มเริ่มติดละ <laughs> เออเออโอเคครับมาเดี๋ยวเราชมกัน แล้วก็ลองเออใช้ไมโครนะ ใช้ไมโครจิกลงไปเช็คก่อนว่ามีอะไรติดไหม เออ ตรงข้างหน้าเรือเขาจอด ไอ้นี่ของนะ เดี๋ยวเราก็ลองดูไปก่อน แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะติดมีขยะแน่ๆตรงเนี้ยน้ำตื้นอยู่เลย น้ำตื้นนะ อาจจะไปหาอะไรเอ้ยนั่นไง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 อ้าวมีตัวนี่ แต่เหมือนไม่ใช่มันไม่ใช่ไอเปียนะ อะไร มันไม่ใช่ไอเปียนะ น่าจะเป็นไออะไรวะ ข้างกะเพราข้างกะเพรา ข้างกะเพรา ใหญ่ไหม เอาได้อยู่นะเฮ้ยได้อยู่ อ่าน้องอูโดนแล้วเว้ย อูโดนแล้วนะกัดใจไหม
ไม่ไกลครับอยู่แถวๆนี้
เหรอ น้องอูโดนแล้วเว้ย
ตามผมมาทีมได้
เหรอ ตรงนู้นมีไล่อะตัวมัน แต่มัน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 ไม่ปลาปลาฝูงหรือน้ำมันขุ่นเลย
อืม
เมื่อยดีหายเว้ยยืนสองสามวันติดแล้ว
นี่นอนมางี้มานั่งนี่
นะนะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ได้เลย
เฮ้ยเออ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 ยังไงโดนโดน โดนโดนอูโดน อูโดนแล้ว อูโดนแล้วเอ้ยมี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 ฝูงนี่หว่า
ตามมาเลยอ่ะ มีครับมี
ไอ้เหี้ยมันไม่กัดผมวะ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
อ้าวเมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยนะ
เจอแล้วใช่ใช่ ลองดูลองดูลองดูปลากัดอยู่
ฝั่งนู้นสุดสะพานแล้วเงียบเลยครับนะ
เฮ้ย เหรอ ไอ้ก่อนลอยนะ
เริ่มเจาะแล้วก็เงียบเลย
ใช่ใช่ปลามันไอ้นี่ เฮ้ยนะอูดสองตัวนะ
แถวๆนี้เลยครับ มันตามขึ้นมาเลยเห็นปะ
ไม่ไล่ผมเว้ยเฮ้ย เหยื่อไม่โดนเหรอ
เหยื่อตัวเดียวกันป่ะเนี่ย
เลยไม่ใช่ เอ้ยโดน
นั่นไงโดนแล้วผมไง
เอาลงเลยลงเลยลงเลย
ลงครับลงเลยครับ
ตกด้วยกันมาตกด้วยกันเนี่ยสนุก เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ตกด้วยกันสนุกเฮ้ยมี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 
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยหูมันเลย
อึ๊บมาเร็ว <laughs> อ่าเดี๋ยวปลารวมให้นะอู๊ดไป
รอดนะ
หุ้ยสายสวยเนี่ยดูอะฝ่ามืออะดูอะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่สวยเลยครับ สนุกเลยอ่ะ
ใช่
ปลามันดึงแรงมากอ่ะ
ใช่ตามไอ้นี่เอ้ยวางไว้ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวมันสะบัดตกลงเลยลงเลยตกด้วยกันสนุก <laughs> เป็นฝูงอ่ะ
เป็นฝูงเลย
อืมเป็นฝูงเลย วิ่แม่งอยากเล่นหัวจิกเว้ย
เออ
<laughs> อยากเล่นหัวจิกเว้ย เฮ้ยโดน ไอ้ขนไอ้ขนไอ้ขน
อะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยยังไง
หูตึงนี่
อ้าว
ตึงนี่ <laughs> ตึงนี่ ตึงนี่
เป็นเปีย
เรียบร้อยขาดแน่นอน
ขาดแน่นอน
อุ้ยขาด เฮ้ยโดนโดน
ไอ้ขนอีกแล้ว
ไอ้ หน้าไหนขนวะ
ขนเยอะมาก ขนกลมด้วยนะอันนี้
เออเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนผีขนผี
อันนี้ขนกลมอ่ะ โอ้โห ยังจะมาตามหลอกหลอนอะไรกันนักหนาจับทอดได้หมดนี่
โอ้ตัวมันล่ำเลย
หวานน้ำใส
โอ้ย มันไม่แดกอะไม่กดจิกอะ เฮ้ย
เอ้ยมีตอมีตามมามีตอมา
เฮ้ยอะไรอะ เขาว่ามันแข็งไปแดกแต่หนอน
อะไรก็ไม่รู้ ฟันไม่ค่อยดี
เออบอกโดนไปแล้วแข็งฟันผุ โดนเข้าไปแล้ว เขาว่าฟันหัก เดี๋ยวถ้าไม่แดกก็ผูกดอกวะนะ ดับขาดไปตัวแล้วนะ ไม่แดกจะผูกดรอปแล้วนะ ผูกก็สายหน้าหมดแล้วเนี่ย ต้องไปซื้อสายมาไว้นี่ละ
ตัว ที่นาโนให้ผมซื้อมาก็ดีอ่ะ
ไอ้สีส้มไหมปะของสีส้มอ่ะเออ
ใช่
ว่าอะไรกระบอกอ่ะ
ไหนครับ
เฮ้ยโดนโดนนะอูโดนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะอูโดนเว้ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังมีปลาอยู่ยังมีตัวอยู่
อืม อืมกัดใกล้ๆเลยเหรอ
น้ำไม่เชื่อ ใช่ครับ
ไม่ตีออกไปเลยเหรอ
น้ำไม่เชื่อนี่ครับนะน้ำไม่เชื่อใช่ไหมครับอยู่นี่ครับนะ
ผมไม่เห็น ผมไม่มอง
ผมไม่มอง
ไม่แดกเหยื่อจีน
อ่า
เก็บไป
ไม่กินเหยื่อจีนด้วยเหรอ
นะอูด ขอเหยื่อตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่อันนี้ว่ะ
ขอเหยื่ออะไรกันวะไม่เข้าใจ
เหยื่อหนอนเหยื่อหนอน
ไม่กินอะไร
แดกหนอนนะอูดอะเด
หรอ ไปปูไม่กินด้วยเหรอ
กินหรือเปล่า มันกัดแต่หนอนไง ศรัทธาและหนอน <laughs> ไอสัตว์เอ้ย ไม่แดกเป็น
ไม่ได้ตรงนี้ผมก็ต้องได้ตรงนี้
นั่นแหละ
กินตรงนี้ใกล้ตีนเลยนะ
นั่นแหละ
เอาข้างนอกไงรู้
ใกล้ๆเลยครับ
เหมือนมันออกมาจากใต้สะพานปะ
อืมเหมือนออกใต้จากใต้สะพานเลย
หลอกผมอีกแล้ว
อืมโอ้ชอบหลอก
มันมากัดอยู่ใกล้ๆนี่เลย
ไม่เห็นวนมาครับ
ไม่คกกัดยากเฮ้ย เหยื่อนะอู้จะละลายอะวะ
โดนอะไร
ติดเออหนึบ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 มือเนี่ย
ใช่เหรอ ที่แต่ผมใส่กล่องมาไว้นานแล้วนะ
หรอมันบางทีมันมันโดนกล่องพลาสติกพวกนี้มันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะเหยื่อบางตัว ของผมนี่ไม่โดนหายเลยไม่ยังติดกล่องเลยอะ เฮ้ยอ้าว อ๋อตกใจนึกว่าหางหาย
อะไร
ได้เป็นสิบแล้ว
เออเต็มถังแล้วนะ
ไม่ได้เอาเบ็ดมาล่อไม้เลย
ใช่คันเบ็ดอย่างเท่อะ เพราะเพื่อตัวใหญ่ก็เกี่ยวได้เลยด้วยเนี่ย มีที่เกี่ยวในตัว
เออเฮ้ยดูอุ้ยลูกปลาบานเลย
ใช่ใช่
นั่นไงนั่นไง
แล้วนั่นไง
อืม
ไอ้ขนไอ้ขน
ไอ้ขนไอ้ขน
อ้าวอ้าวสองสายพันแล้วครับนะ
ไม่ เดี๋ยวตกก็รอบครับอยู่แถวนี้เอง
เดินสรอบเลย
อยากจะตกข้างหน้าแต่ว่ามาไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาว่างด้วย
อืมเนี่ย มันนี่ไงเรือเขา
น้ำไม่ใส่ถุงอ่ะ
วางอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาถุงมา
เหรอ เอาถุง
เดี๋ยวใส่ถุงใหม่เลยใส่ถุงใหม่เลย แหมมันแดกอยู่ร่องดิเอ้ย
แล้วน้าเขาเลยไม่ได้ตกเลยเนี่ยขวางน้าเขาหมดเลย
พอ
ใช่ไหมครับ ผมขอสักถุงนึงก็กลับบ้านแล้ว เดียวพอ ถุงขยะ
สาม
ถุงขยะดำ
ถุงดำ
ถุงดำ ขึ้นเรือไปตกฝั่งหน้าเรือดีนะวุฒ
เขาไม่ให้ขึ้นหรอมั้ง ใช่ไหม
พอแล้วแค่นี้สิบตัว
สิบตัวแล้วโอ้โหเดียวเองอ่ะ พวงเดียวสิบตัวเลย
ยืมเบ็ดเขาก่อนไหม
เอาให้เต็มถุงกัน
น่าสนใจ เอาให้เต็มถุงแล้วเราขายโพสในกลุ่ม
นาเขาเล่นหมดถุงแล้วไงเราก็มาเก็บของเดียว
กูยังมียี่สิบกว่าตัวนะ
โอ้ย
เข้ามาตอนเข้ามาเข้ามาเป็นถุงเลย
เข้ามาเยอะเนาะมันวนๆอยู่เนี่ยเนาะ
เนี่ยนั่นนั่น
ข้างในเหรอ
เห็นไหมน่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไหน
อะไรวะเนี่ยตัวใหญ่ที่หายปักเป้าเหรอว่าเหมือนปักเป้าเลยตัวโคตรใหญ่เลยอะ อย่าให้มันกินนะหายเลยนะเนี่ย
หาย
หายเลยนะเบ็ดอะ ตัวใหญ่ที่เป็นเนี่ย
ไม่ก็ช้อนละ
ปักเป้าป่ะ
ผมว่าไม่รู้ผมช้อนไว้ก่อน
ช้อน
ปักเป้าเลยอะหางมันดุ๊ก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 
ใช่แต่ตัวมันมัน
ตัวมัน
มันยาวนะ
เออโอ้โหลำนี้นี่ของดีทั้งนั้นเลยอะ
อะไร
กระถูไฟไฟ
แก๊สถังแก๊ส
แตกมีตัวใหญ่ไล่อยู่ข้างล่าง
มันว่าอยู่ข้างล่างนะพี่
เฮ้ยโฉมแน่เลยเอ้ยยังไง เฮ้ยฝูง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 แล้วปอเลี้ยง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  เลี้ยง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 
อุ้ยแรงดีที่ไหน
เลี้ยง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 
ผมถาม
ฝูงฝูงฝูง
หาแล้ว เจอหมายแล้ว
ขอบคุณครับที่น้าตกอยู่ผม น้าทำให้ผมเห็น ไม่ได้แอบดู แอบดูในถัง
ไม่แดกเราเว้ย เปลี่ยนเหยื่อกัน
เขียวเขียวเนี่ยทำให้ดูว่าเขียวเนี่ย
แล้วเขียวเข้มเลยนะไม่เคยไม่เคยซื้อเลยนะเหยื่อสีนี้ <laughs> มีราคาทันที เหยื่อตัวนี้มีราคาทันทีครับ นะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยนปอนอยู่ฝั่งนี้ปลาอยู่ฝั่งนี้เพียบเลยเพียบเลย เพียบเลย เพียบเลยเพียบเลย เออ เพียบเลยเป็นฝูงเลยนปอน
เนี่ยลูกปลาอยู่นี่หมด
ใช่ใช่ใช่เป็นฝูงเลย ย้ายฝั่งมันย้ายฝั่ง เอ๊ะแต่น้ำมันยังไม่ลงนะ
ยัง แต่มันโยกไปโยกมา
ตอนนี้ก็คือว่าต้องเดินหานะ เดินหาเรื่อยๆนะ กัดตรงนี้ทีตรงนู้นที ต้องเดินหา ตาม ตามกระจายนะ ตัวแล้วก็หายตัวแล้วก็หาย
เซียนเกาะ เซียนเกาะ โอ้น้ำ
ลึกดิ เฮ้ยโดนโดน น้องโดน อะไรอ่ะไอ้ขนอ่ะเปีย
เปียเปียเปีย
เปียเปีย น้องโดนเปียแล้ว
จิ๋วหนึ่งใช่ป่ะ
ไอ้อูสู้สู้
จิ๋วนะครับไม่จิ๋วครับ
รุด
โอ้ยเต็มปาก
เต็มปากชมพูอ่ะ
อ๋อใช่ครับชมพูชมพู
ชมพูอันเดิมอ่ะนะ
ใช่ครับกดเดิม เอาไหม
กัดไกลไหม ข้างหน้า
ดูขึ้นมา
เลยขยะไปหน่อยใช่ครับ
นี่เองอะ
ตอนนี้เรือก็ออกไปแล้วนะ เรือออกไปแล้ว เรือออกไปแล้วแล้วก็ นั่งเคาะ นั่งเคาะอยู่ข้างหน้านะ นั่งอยู่ข้างหน้า นั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะหันหน้าเอาทะเล
อ้าวมันจะมาไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเงียบไปเลยอ่ะ โอ้ปลามันขึ้นอยู่นะ
ลูกปลาก็เยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะ ป้อมบอกน้ำตายแล้ว
ปลาแล้วเหรอครับ
เออไม่รู้เหมือนกันอะ เดี๋ยวดูกราฟแป๊บ
ก็ขอน้ำลงมั่งเออที่ไรของลง
เออใช่ ดูกราฟก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ขึ้นมาแดกบนข้างบนเลยเห็นปะเห็นปะ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
กูยังไม่ทำอะไรเลย กูยังไม่ทำอะไรเลยขาดด้วยขาดปะไม่ขาดเอ้ยเอายังอยู่ เอ้ยเอายังอยู่
ยังอยู่
เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยน้ำอูดรีบลง น้ำอูดรีบลงแสดงว่าฝูงมันมันกัดซ้ำอีกที
ดอกหรือไมโคร
ดอกไมโครไมโครกัดไมโคร
ดอกดอก เฮ้ยกินไมโคร
เออแสดงมันซ้ำอีกที น้ำอูด ซาเปาครับ แสดงมันมากินซ้ำอีกทีนะอูด
อืม
ต้องกี่มันหลุดไปแล้ว มันมาตามฝูงไว้น่ะ
มาตามผม
ฝูงตั้งกี่เนี่ยฝูงฝูงลูกปลาใหญ่นะกัดข้างบนด้วยกัดข้างล่าง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัด ก่อน
แสดงว่าถ้ากี่นั่นถ้าไอ้นี่ก็ได้สองตัว
แล้วแรงด้วยนะ
แรงดิ แม่งวิ่ง มาแม่งตามตามลูกวามา ไปละ แดกผิวน้ำด้วยอะ
โหดจัด
กำลังถืออยู่เลยอะกำลังถือคันอะไรที่ดูขึ้นมาสอยข้างบนอะ โอ้โห
โหดจัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกปลามันอยู่ข้างหน้านี่เองนะ
ใจเย็น
เออ หายละ หาย
โอ้ย
หนูไม่เห็นแล้วเนี่ยฝูงเนี้ย เออ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงหนูโดนแล้ว ไม่ใช่ครับ เอ่อพวก micro jig มีฝูงไหม
ไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
มีอะมีปะ
มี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  โอ้ยฝูงหางเหลืองหางแข็งเอสีฝน
เออเออ แดกใกล้ๆเลยอ่ะ
โอ้ยแม่งแรงโคตรดีอ่ะ
เออ กัดอะไรอ่ะ ครับก็วันนี้ก็พอได้สนุกนะครับนี่นะอ้ำตามมาที่หลังนะครับ เรียบร้อย <laughs> เอาเป็นว่าเราไม่พูดกัน <laughs> เราไม่รู้แล้ว
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเรารู้กัน
เราเราเรารู้เรารู้กันเรารู้กันโอเคนี่แล้วก็พอได้สนุกนะหมายนี้นะดับร้อยนะ มา micro jig นะหัว jig นี่ติดติดยับเลยนะ micro drop ก็ไม่ได้นะติด อืมผมขาดไปสองชุดแล้วอะก็เลยเล่นมาเออ drop drop shot ร้อย โอ้โหก็นะอย่างว่ามันติดอะปลากัดเรื่อยๆนะน้ำขยับปลาก็กัด น้ำหยุดปลาก็นิ่งเลย <laughs> โอเคก็ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมและติดตามนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วครับ